กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเพื่อสุขุสุขคนเด้อตอนนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่อีกแล้ว ตอนบ่ายๆพี่น้องโดย ตัดภาพมาบัดนี้ก็มาแอมพากระจาดบัดนี้พี่น้องแบ่งกันเพราะว่าหลายคนพี่น้อง ทางนี้ก็ย่อยกเสาขึ้นเนาะพี่น้อง ก็ออกมาอีก โดยทางนี้ก็สอยกัน เอาพากระจาดมาอ้อม นี่ สอยกันเพราะว่ามีหลายคนก็สอยกันพี่น้อง เพิ่นออม งามแล้ว
ออกไปทางไปหา หาไปเจ้ามันได้
ตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แล้วเลย
สบายดีเด้อไอ้ทง
สบายดี
โดย
ขอแบตแหน่ลายแบตลายนะ
เป็นเป็นน้อยมันด้วยกัน
สอยกันพี่น้องทางไอ้น้อยเพิ่นก็มาซอยมื้อนี้
ต่างมันถึงดีได้เออ
สบายดีเด้อแลม
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย สบายดีเด้อไอ้น้อย
เอ้ยผักกำลัง
<laughs> มาซอยกันหลายคนพี่น้องแบ่งกันเฮ็ดบัดนี้กะ
ลงฮือต้นออกกันแล้วเดี๋ยวแล้วไหม ต้องเอาต่อออกก่อน
จะเอาลงก่อน จะได้ต่อจากกัน
อืม ต้องต่อต่อเด็ก
แอมทั้งข้างแล้วก็ทั้งเทิงเนาะพี่น้องยันพ้นฟ้าเข้าเวลาฝนตกอีหยังกะ
สี่โต้ว่ะ สี่โต้ว่ะ ว่ะทุกประทงและสี่โต้
คนที่อยู่ แต่ที่ตัวเล็ก
ซอยกันสวยๆอยากเดดเนี่ยพี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นก็มาซอยคือกันมื้อนี้
ก็เลยเป็นอะไรไม่รู้ แล้ว
เอาไม้มาตอก
จับตอนนี้
ให้แน่นเลยแอมพากระจาด เนี่ยเราเอิ้นเจ้าอยู่
ฮะ
นี่อ่อน
เอาตัวนี้
นี่
เออ จับเฉยกัน
ถามไหม
ไปอีกหน่อยหนึง
เอาป่ะ
พอบอกอะไรอีกหน่อยหนึง เอาไปอีกหน่อยหนึง เพียงกันแล้วบ่เลยมันบ่เพียงไปอีกหน่อยหนึง
อันเพียงกับพวกเช้าน่ะ
ไปอีกเอาไปอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
อืมโอเค
ตอกเลยละ
ยกขึ้นมัน นิ้วขึ้นตัวใดมันบ่เพียง ประจาตัวบ่เพียงนิ้วขึ้นให้มันสูงขึ้นอีก
สาวอยากลง
นี่ตัวมันขโลดลงมาเนี่ยตัวตัดนี่เออ
นี่บอก มันบ่ขึ้นอะไร เดี๋ยวมันขายเถอะ
ไม่ช่วยบอก นะ
ไม่นี่ใส่บ่ให้มันเห็นอันนี้ ขึ้นเลยบ่ใหม่
ทางมือ ขึ้นเลยแหละแล้วแหละ
เดี๋ยวนั้นนะ
แล้วแล้วก็ขึ้นเลยแหละ
ตัวนั้นมาเท้ามันบ่ถึง
ถึงบ่
เอาตัวใดกับเสือก โอ้ผมไม่พูดใช่ไหม สู้นะ ยอ
ถึงบ่
ยอตีนบ่ขึ้น
รถถึงถึงใหม่ก็พุ่นแหละ ถึงเมื่อเช้านะ
ตายอีก
แต่ว่าตัวบางนี่มันบ่อยากถึงมัน
ยับไปอีกก่อนก็ได้ กายได้
สองอันตัวนี้
ไกลเสานะเอาส่งมัน
พอดีละ
ลองลองงัดเข้าไปเลย ยับมาพี่แล้วยับเข้าไปได้
อืมเสียงยังไงนะ
ถึงลิ้น
อาจารย์เนี่ยมัน
คนแข็งแห้ง มาหายหัวดิหน่อย
หน่อยอัน บ่หายบ่ห้องเนาะ
โอ้
ความ
ตายใช้กับอยู่นะฮะ
สองเมตร
โอ้สิบปันไอ้ ถึงมาเลยโอนใต้คนเลย
มันสิง่ายฮะให้สิง่ายให้มัน
เอาในคนเลย
สิง่ายไว้ให้
โอ้ แดดก็พอดีกับตาหรอก
สองอันนี่แล้วตัว ตัวนั้นก็
อืมทางนี้
ลงลายห้อนให้เงา
สารตีไปกันนะตีจบที่สารตีไป
เม็ดแน่เห็นได้เม็ดใหม่นะ
นั่นวะ
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีเอา
บอกกันเลยเนาะ
ไปแล้วโอ้ย
กันว่าขับรถกับป้าเขารถเลย
มีหลายคนก็สอยกันพี่น้องแบ่งกัน
จับจับกันนะ
วันนี้
ไปแล้วเฮียน
วันเสาร์ที่โรงเรียน
มันจะไปไปก่อนหมู
ตัดบ่นะทึม ไม่ค่อยบ่
สองเมตรมีถึงสุดท้าย แดดห่อนแต่ว่าเนาะ
เห็นไหมว่าคันแม่
แกะเสือมาให้น้องว่า
ตัดเลย
ตัดแล้วตัดแล้วจะ
ท้องเอ้ยนี่
ระวังนี้
มาแล้วโทรศัพท์ เออผู้ใดก็ผู้ใดแหละ
สวัสดีครับ
แล้วเราขึ้นเฮือน
จะปวดทานจะสอบกับปวดทาน
มันก็ได้คิด
ก็ได้สี่แสนเนาะ
อืมเขาไม่ค่อยได้ละ
ก็ได้สี่แสน
เออ
อ๋อก็ได้ตัดตัวนี้
เฮ็ดห้องนี่ดิ
อ่าสบายดีเด้อล่ะเด้อ โดย <laughs> มาซอยกันพี่น้องเลย
ย้ำอีกที่นะ
นี่กำลัง
ถ้าคนไปขอดจะมาแรงนะ
ซอยกันคนละไม้คนละมือ
เข้าก่อนนี่ก่อนอย่านิ่งเข้าเบิ่งปะ เอาก่อน
ทางเอหลาเพิ่นก็จะตัด
โอ้ยังนาง
ผ้ากระจาด
คือตากแดด
ใส่ ทั้งเทิงมันเนาะ
อุ้ย
เงานอนบ่ ต้องเงานอน
ตัดจะมีไปแบบเดียวกันเลยป่ะ
บ่บ่นั่นบ่
บุมีเพนจับทางไหนมันก็เลยรุดฟุดเลย
ตรงนี้จ้ะ
แดดคือแห้งเหรอวะ
โยคำแดดให้ได้จ้ะ กระแดดให้เลยเนาะ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่ง
เสาตูมเสานะมันมันมันเป็น มันเทิงกับใครนี่เสามาขึ้นมาเทิงกับคนเขาไหน
เนาะมันในเสานี่แหละเวิงเด้ เวิงเสา
เฮ้ยบุคคลขี่รถ
เออเป็นในเสา เนี่ยยับนี่ไม่ได้ตัวนั้น ยับตีนออก
เออไปเลยนะ
เออเออไข่ได้ป่ะนี่ได้ คือเลย เนาะ ถ้าเบิ่งจะมาตามนะครับ เอาเดี๋ยวตาม
เหยียบชงตัวเองอีก
มาได้กิน
แม่ก็นี้กันไป
แอมทั้งหน้าทั้งหลังฝากระจาด ทีนี้ก็ต่อออกมา
เสามันขดมันห้องสองเมตร
นั่งใกล้ได้ไป
ผู้ตัดก็ตัดผู้แทกก็แทก
คลิปตัวใดยังบ่ได้ตัดนะตัวลงนะ
ยังมีบ่
เอาค่อยคันโฆษณาแล้ว
เอ้า
ค่อย
ยังบ่หาย
ค่อยว่าสีต้น
สามสองเถื่อไป
เฮ้ยมียามาเด้อ ยางมาเลยนะ
น่าสน
เอ้า
จับซอยบ่
คือจะบ่น่ะเลย เจ้าคือบ่ตั้งขึ้น มันจะในสูงแน่
ก็ได้
เออ ที่จริง
ไปหาสามแป้นมั้ง เสียงมันแล้วเลย
โอ้ย สาธุ เนาะไอ้พอดีทำอะไรอ่ะ นี่ยังติดต่อแฟนเหรอ
ตั้งเออทำเสาแหละ
งานเอานี้เลย
ถอดมา
บ่ได้
ตีมันตั้งที่นี่เลยนี่เอาลงเอาลง
เอาลงนี่
ลงทางนี้เออ โอเค
โอเควะ
แยดแยด เต้ว่าจังไดวะ
ถอนบ่
จักแล้ว
โอ้เอาเบิ่งมันมันมันเบิ่งอีก
มันเสามันขด
เราเขาครบได้
ตัวนี้ก็ขด
ไอ้มีแล้ว
ใส่กัน อันนี้ยับ เกินสองเมตรทั้งพื้นทำได้ทั้งพื้นทั้งกระสังนะ ทำได้บนห้าสิบปูทั้งเทิงกว่าบริเวณ
ไอ้เทียบอกไอ้เทียอีกคนหนึ่งขึ้นที่
เป็นเมียให้ฟังความ
เออ
อยากไปข้างนอกไปเนาะ
ผัวเขาขี้ก้านก็อย่าจมนะ
มันแป้งใส่ก่อน
บ่ตัดกันเห็ดมันแทรกลง
มันสิพ่อใช่ปะเลยบ่พ่อใช่ไหม
บ่พ่อกระดับเพลงเดียวนี่บ่พ่อย้อนกัน
ดันเทียบเลย
มันเช็คในเสานี่เนาะ
เบิ่งเอาเอา
เยอะไปมั้ง
เดี๋ยวค่อยไปก็ได้เอา
เอาได้ทางนี้ค่ะ
เอามาไหม เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ เออสองใบสองใบ
ทานได้ครับ
เอามาแหม เดี๋ยวพ่อเนี่ย ให้ไปเอาอันทำบะหมี่ไปเอาให้
ซื้อรถพิโก้มาให้
ยัง โอ้ยกินโลบิโก้
คุณเทิงบัดนี้
อหย่าง
เอา
โลบิโก้มันเกี่ยวยังกับโอวัลตินเลย
จับซอยบ่
ยกขึ้นอีกทางนั้น
หอน
เดี๋ยวได้ ตอกก็รถมาต้องต่อกันเลย มันยังพันนั้น
เอากลับไปอีกหน่อยนึง
ตอกตอกอีหยังอะนะประเภท
เอาหนึ่งก่อน
โอ้ไปอีกแล้วได้นี่นะ
พุดอีกแล้ว
เดี๋ยวมาทีหลัง
วันหนึ่งอันนู้นเขาทำ
ยับเสานี่เด้อ
มันมันมันยับเสาเขานี่
ตอกตอกตอก
แต่ว่ามันบ่อยู่มันได้พุดเขาอีก
เอ้ยนางน้อยเฮ็ดอีหยังนะนางน้อย คนไปเอาจอกตักที่ดินหรอวะนั่นน่ะนางน้อย ฮะ
กินน้ำ
โอ้อันนี้ใครเลยนะ
มา เอาจอกตักที่ดินหรอ แม่ไม่ใช่เลย
ประมาณนี้
ไปหากับ
ประมาณนี้
แม่มันดิ
ประมาณนี้ นะแต่ว่าเสามันบ่เซิง
โคตรเยอะ เพราะการทำตามแล้วก็
ตีมันได้เนาะหัว
โคตร
ตัดมงเนาะตัดมง พอดีเลยเนี่ยแล้วก็ตรงทางนี้ท่าน
อ่าพอแล้วสิ
ตัดไหนก่อน
แต่เสาตีเสามันโค้ง
เราเป็นเจ้าเลย
ซอยกันแอมพากระจาดพี่น้องทางนี้ก็ย่อเสาขึ้นแล้วก็ แทกให้มันได้ตามระดับ
โฆษณาขายเรื่อย
นี่นี่
เรื่อยภาพภาพ
พวกข่าวพี่วะ
ลองลองยุ่งมาพี่นะ ถ้าลองดันมา ถ้าเสา
อยู่เหรอ คือบ่ซ่อนกันเลย เออคือบ่
แห้งโคตรแห้งโคตรถึงกับนั่น
เออ
ต้นนี้บ่ได้ต่อ ครับอยู่เลย
ตอกแล้วตอกอยู่หลุมเพื่อน ตอนนี้ตอก
เสา
คือบอกไปนะ
ตอกว่า
แป๊กที่เสา
มาสิไปหาก็ได้
ตอก
ป้าจะไปยังไงน่ะ
แป๊กที่เสาเยอะ เพราะว่าเสามันน้อยครับแทงแป๊กกับตัวน้ำได้
จะไปเห็นยังไงล่ะ จะไปเห็นยังไง เติมเตะยัง
มันตอกท่านได้พุดพุดก่อน
เ
พุดขา
เตะเลยจ้ะ
นี่พุด
เตะนี่แล้ว
แม่แม่พุด
อยู่ฝั่งนั้น
นี่แล้วมาเก็บตัว
จะเป็นหยัง กูไปเห็นอะไรจังไห้มันบาด
น้ำก็
น้ำก็
บางอย่างมันก็ยังไม่มีน้ำ
มาพี่
เดือดยิ่งเลย
สบายดี
สบายดีเด้อน้องทงน้องชาเด้อ
สวัสดีคลิปเก่าหรือคลิปไม้อันเนี้ยคือสบายดีตลอด
ไหม
ใช่ไม่ใช่ เออลืมเขาต้นนี้แล้ว เสียเสร็จแล้ว เขาลืมเลยเขา เขาลืมมาให้น้องเติมไปแล้ว เอาเราไปไม่ใช่ที่ผมบอก อย่างเงี้ยเลยนะ บอกกับน้องเขามีคุณ บอกกับเจ้า
เรายันน้อง
แค่ก็บอกนี่ก็บอกละ
ทางเก่งเป็นกระตอก ทางไอ้พ่อมีก็เบิดแหลมเพิ่นไปสั่งไม้พี่น้องเพราะว่าไม้มันก็บ่ค่อยพอเนาะ เฮาก็ออกมาให้มันกว้าง
พยายามมัน
นี่
เอ้าเสียดายนี่เวลาเวลาเขาที่มีดินเขาเองเขาเขามากไปมันก็บ่ได้เสียดายเด้
อ้อมผ้ากระจาด ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ ทั้งหน้าทั้งหลัง
มันสิพอเลี้ยวเขาไปได้
จับใส่ซอยกัน
นี่ก็เขาไปตัด
ยอแทกเบิ่งเด้
แท้เบิ่งก่อน
โอเคอยู่บ่จ้ะ
งัดคู่
ไม่ใช่งานให้มัน แล้วเนี่ยเขาง่ายนะ
อาจจะไม่ไม่ใช่ ไม่กลายมัน กลายเพิ่มแต่ที่มันกว้างอ่ะมันได้ใช้ไม่ห้องแถวนี้นะ
ไม่พอได้ไหม
ไม่ค่อยรักห้องแถวนี้เพราะมันกว้าง
มัดไม้เนาะ
ถ้าแต่ไม้บัดนี้พี่น้องยังไปสั่งไม้มา ทางนั้นก็แทกผ้ากระจาดใส่เนาะทั้งผ้า ยังบ่พอยังน้อยหนึ่ง กว้างขวางพี่น้อง บนอยู่บนเสาไปสาเพิ่นกว้างคักแล้ว อืม
ไปทางไหน ไป
มาจับสอยกัน
อืม
สอยกันหลายคู่หลายคนพร้อมหน้าพร้อมตา เอาพี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอตัวลาพี่พี่น้องนี้ก่อนเด้อกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องก็กล่าวคำว่าสบายดี